สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง Dark Night คืนนี้ผมมีเรื่องจากคุณบาส ผู้ฟังทางบ้านที่ย้ายไปเช่าอพาร์ตเมนต์เก่าแถวชานเมือง เขาเล่าว่า ตั้งแต่คืนแรกที่เข้าอยู่ เขามักได้ยินเสียงประหลาดมาจากดาดฟ้า เสียงนั้นดังเป็นจังหวะ เหมือนมีใครลากเก้าอี้ไปบนผืนปูนอย่างช้าๆ ทั้งที่ประตูขึ้นดาดฟ้าถูกล็อกแน่นหนา และไม่มีใครในตึกมีสิทธิ์ขึ้นไปได้เลย วันที่คุณบาสย้ายของเข้ามาในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ อากาศยามบ่ายร้อนอบอ้าวจนเหงื่อไหลเป็นทาง เขาแบกกระเป๋าเดินขึ้นบันไดคอนกรีตทีละขั้น เสียงรองเท้ากระทบพื้นก้องสะท้อนอยู่ในโถงที่ว่างเปล่า กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นชื้นอับของตึกเก่าเข้ามาจู่โจมจมูกตั้งแต่ก้าวแรกที่เปิดประตูเข้าไป ที่นี่เป็นอพาร์ตเมนต์สูงห้าชั้น ขนาดไม่ใหญ่นัก ชั้นล่างเป็นห้องเช่าร้างหลายห้อง บางห้องปิดตายด้วยแผ่นไม้ ส่วนชั้นบนมีผู้อยู่อาศัยเพียงไม่กี่ห้อง ส่วนใหญ่เป็นคนวัยทำงานที่กลับดึก หรือผู้สูงอายุที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แสงไฟนีออนตามโถงทางเดินกระพริบเป็นจังหวะ แสงสีขาวหม่นสะท้อนกับผนังปูน แตกเป็นรอยเส้นยาวเหมือนรอยแผลเก่า พอเดินมาถึงชั้นห้าซึ่งเป็นชั้นบนสุด คุณบาสพบว่ามีเพียงสองประตู ประตูหนึ่งคือห้องของเขา อีกประตูเป็นประตูเหล็กทึบสีหม่น มีสนิมขึ้นตามขอบและมุม ป้ายเก่าๆถูกติดไว้ด้วยตะปูบิดเบี้ยว เขียนว่า ห้ามขึ้น ล็อก ตัวหนังสือสีแดงจางจนแทบอ่านไม่ออก มีกุญแจเหล็กกลมขนาดใหญ่ล็อกอยู่ คุณบาสจำได้ว่าตอนเซ็นสัญญา เจ้าของตึกบอกว่ากุญแจดาดฟ้ามีเพียงเขาเก็บไว้คนเดียว ไม่ให้ผู้เช่าเข้าไป เพราะพื้นบางจุดเสื่อมสภาพและอันตราย คุณบาสก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะเขาไม่ได้มีเหตุผลจะขึ้นไปข้างบนอยู่แล้ว คืนนั้นหลังจากขนของและจัดห้องจนเสร็จ เขานั่งพิงเก้าอี้พลาสติกมองนาฬิกา มันเกือบตีหนึ่งแล้ว ความเงียบของตึกทำให้ได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจตัวเอง จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นมา ครืด ครืด มันดังเป็นจังหวะช้า หนัก และก้อง ราวกับมีวัตถุแข็งเสียดสีกับพื้นคอนกรีต ตอนแรกเขาคิดว่ามีใครอาจจะเลื่อนเฟอร์นิเจอร์ในห้องด้านบน แต่พอนึกขึ้นได้ว่าห้องของเขาอยู่ชั้นบนสุด เหนือขึ้นไปก็มีเพียงดาดฟ้าที่ปิดตาย ความสงสัยแปลเปลี่ยนเป็นความเย็นวาบที่วิ่งผ่านแผ่นหลัง เสียงนั้นดังต่อเนื่องอยู่ราวสองสามนาที ก่อนจะหยุดไปอย่างกระทันหัน ทำให้เขานั่งนิ่งฟังอยู่นานกว่ากล้าลุกขึ้นมา คืนต่อมาเสียงก็กลับมาอีก คราวนี้เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนกว่า และดังยาวนานกว่าเดิม ครืด ครืด เอียด เสียงขาเก้าอี้เสียดสีกับพื้นปูน ผสมเสียงไม้ลั่นเบาๆ จนทำให้รู้สึกเหมือนมีคนกำลังนั่งอยู่ข้างบน แล้วขยับเก้าอี้ช้าๆ คุณบาสลองเดินออกไปโถงทางเดินเพื่อฟังให้ชัด และยืนมองไปยังประตูเหล็กขึ้นดาดฟ้า ไฟนีออนที่กระพริบทำให้เงาประตูดูบิดเบี้ยวเหมือนกำลังขยับ แต่ประตูก็ปิดสนิท ไม่มีเสียงฝีเท้าหรือคนเดินผ่าน เขายืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง รู้สึกเหมือนหัวใจเต้นแรงกว่าปกติ ลมเย็นแผ่วผ่านต้นคอทั้งที่หน้าต่างปิดแน่น คุณบาสถอยกลับเข้าห้อง ล็อกกลอนให้แน่น พยายามกล่อมตัวเองว่าอาจเป็นเสียงลม หรืออาจมีแมวปีนขึ้นไป แต่ลึกๆแล้ว ความรู้สึกบางอย่างบอกเขาว่า เสียงนั้นไม่ใช่ของสิ่งที่เขาคิดเลย หลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่วัน คุณบาสเริ่มชินกับบรรยากาศเงียบงันของอพาร์ตเมนต์ แต่เสียงลากเก้าอี้จากดาดฟ้ายังคงกลับมาทุกคืนอย่างตรงเวลา เหมือนนาฬิกาปลุก เที่ยงคืนกว่าเมื่อไหร่ เสียงครืด ครืด ก็จะเริ่มขึ้น และจะลากยาวไปจนเกือบตีสาม บางครั้งเสียงนั้นมีจังหวะสม่ำเสมอ แต่บางคืนกลับเว้นช่วงสั้นยาวไม่แน่นอน เหมือนคนขยับเก้าอี้ตามอารมณ์ คุณบาสลองเปิดเพลงกลบเสียง แต่เมื่อเพลงจบ ความเงียบก็เผยให้ได้ยินเสียงนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น เขาพยายามไม่สนใจ แต่ในหัวก็อดคิดไม่ได้ว่า ดาดฟ้าซึ่งควรปิดตาย ทำไมถึงมีเสียงเหมือนมีคนอยู่จริงๆ คืนหนึ่ง เขาเดินไปถามเพื่อนบ้านห้องติดกัน ซึ่งเป็นหญิงวัยกลางคนที่อาศัยมานาน เธอกำลังตากผ้าอยู่ตรงระเบียง เมื่อได้ยินคำถามเกี่ยวกับเสียงบนดาดฟ้า แววตาของเธอก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า อย่าไปสนใจมัน เดี๋ยวอยู่ไปก็ชิน แล้วก็หันหลังกลับเข้าห้อง ปล่อยให้คุณบาสยืนงง กับคำตอบที่ทั้งคลุมเครือ และชวนให้สงสัยมากกว่าเดิม ความอยากรู้ทำให้เขาตัดสินใจลองบันทึกเสียงในคืนถัดมา เขาวางโทรศัพท์ใกล้ประตูห้อง เปิดโหมดบันทึกตลอดทั้งคืน ตอนเช้าพอฟังย้อนหลัง เขาได้ยินไม่เพียงเสียงลากเก้าอี้เท่านั้น แต่มีเสียงเอียด คล้ายเสียงไม้ลั่น และบางช่วงเหมือนมีเสียงหายใจเบาๆ แทรกอยู่ในระยะใกล้ ไมโครโฟนจับเสียงได้ชัดเจนจนทำให้เขาขนลุก ในคืนต่อมา ความสงสัยลามกลายเป็นความกล้า เขาตัดสินใจเดินขึ้นไปจนถึงหน้าประตูเหล็กขึ้นดาดฟ้า มันยังปิดสนิทและล็อกด้วยแม่กุญแจเก่าที่ขึ้นสนิม แต่ขณะที่เขายืนเงี่ยหูฟัง เสียงลากเก้าอี้ก็หยุดลงกระทันหัน เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง จากนั้นเพียงไม่กี่วินาที เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากอีกฝั่งของประตู แค่สองสามก้าวแต่ตำแหน่งอยู่ตรงเหนือศีรษะเขาพอดี ราวกับมีใครกำลังยืนอยู่เหนือบันไดด้านใน ความเย็นวาบแล่นขึ้นต้นคอโดยไม่รู้ตัว เขาถอยหลังหนึ่งก้าวแต่แล้วก็มีเสียงตึง เบาๆ ดังขึ้นตรงกรงเหล็กด้านบน ทำให้เขาแทบจะวิ่งกลับห้องทันที ตั้งแต่คืนนั้นคุณบาสไม่กล้าเดินไปใกล้ประตูดาดฟ้าอีก แต่เสียงลากเก้าอี้กลับดังชัดกว่าเดิม และบางครั้งก็ดูเหมือนต้นเสียงจะเคลื่อนที่อยู่ใกล้ลงมา ราวกับกำลังเลื่อนเก้าอี้มาตามพื้นและลงมาตามบันไดทีละขั้น คืนนั้น ฝนตกพรำๆ ลมพัดแรงจนต้นไม้ข้างตึกไหวเป็นเงาไหวๆบนผนังห้อง คุณบาสนั่งอยู่บนเก้าอี้ในความมืด มีเพียงแสงไฟจากเสาไฟฟ้าด้านนอก ลอดผ่านผ้าม่านเข้ามาเป็นเส้นจางๆ เขาอยากรู้ให้ได้ว่าเสียงลากเก้าอี้มาจากไหนกันแน่ เวลาผ่านไปไม่นาน เสียงครืด ครืด ก็ดังขึ้นตามคาด แต่คราวนี้มันต่างออกไป จังหวะการลากช้าลง และตามด้วยเสียงเหมือนขาเก้าอี้กระแทกกับโลหะ ก้องเบาๆ เหมือนมีใครเลื่อนเก้าอี้จนชนราวเหล็ก แล้วก็ลากต่อ คุณบาสพยายามกลั้นหายใจฟังทุกเสียงอย่างตั้งใจ อยู่ๆ เสียงนั้นก็หยุดเงียบ เขามองไปที่เพดาน เหมือนจะรู้สึกว่ามีเงาอะไรบางอย่างขยับผ่านแสงจากช่องระบายอากาศเหนือหัว จากนั้นเสียงลากก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ชัดเจนว่ามันไม่ได้อยู่บนดาดฟ้าเท่านั้น มันเหมือนอยู่บนระเบียงของเขาเอง คุณบาสค่อยๆลุกจากเก้าอี้ เดินไปใกล้ผ้าม่านอย่างเงียบที่สุด มือเย็นเฉียบ เพราะเหงื่อเย็นเริ่มซึมทั่วฝ่ามือ เขาแง้มผ้าม่านออกเล็กน้อย เพื่อตรวจดูว่ามีอะไรอยู่ข้างนอก แต่สิ่งที่เห็นทำให้เขาชะงัก บนระเบียงโล่งที่ควรจะว่างเปล่า มีเก้าอี้ไม้เก่าตัวหนึ่งตั้งอยู่ และมันกำลังขยับช้าๆ ราวกับมีใครนั่งอยู่บนนั้น แต่กลับมองไม่เห็นตัวคน ในเงาสลัวนั้น เขาเห็นเพียงขาเก้าอี้ที่เสียดสีกับพื้นปูน จนเกิดเสียงครืด และเสี้ยววินาทีหนึ่ง เหมือนมีเส้นผมยาวๆ ปลิวออกมาจากด้านหลังพนักเก้าอี้ ก่อนที่ลมจะพัดหายไป เขาก้าวถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว แต่ทันใดนั้นเสียงขาเก้าอี้ก็หยุดลง และเก้าอี้ก็ค่อยๆหันหน้าเข้ามาทางประตูกระจกของเขา หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด เขาหันไปคว้าโทรศัพท์เพื่อถ่ายภาพ แต่ในจังหวะนั้นเอง เสียงตึงก็ดังขึ้นจากกระจกบานเลื่อนด้านหลัง ราวกับมีใครใช้มือเคาะเบาๆ เขาหันขวับไปมอง และต้องชะงักงัน เงาของคนรูปร่างสูงเพรียว ยืนอยู่ชิดกระจก เงานั้นไม่ไหวติ่ง แต่เส้นผมยาวปลิวไหวเล็กน้อยตามแรงลม คุณบาสถอยจนหลังติดผนัง จ้องเงานั้นด้วยความหวาดกลัว เสี้ยววินาทีต่อมา เงานั้นค่อยๆก้มศีรษะลงช้าๆ ราวกับกำลังมองทะลุกระจกเข้ามาในดวงตาเขาโดยตรง เขาแทบหยุดหายใจ และทันใดนั้น ไฟในห้องก็กระพริบติดติดดับดับๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างแทรกอยู่ในกระแสไฟ เมื่อไฟกลับมาติดอีกครั้ง ทั้งเงาและเก้าอี้บนระเบียงก็หายไป เหลือเพียงความเงียบที่กดทับจนหูอื้อ แต่เขากลับรู้สึกได้ชัดว่ามีใครบางคนยังคงอยู่ในห้องกับเขา หลังจากเหตุการณ์นั้น คุณบาสไม่กล้าขยับแม้แต่น้อย เขายืนนิ่งอยู่ตรงมุมห้องจนเวลาผ่านไปหลายนาที แต่บรรยากาศรอบตัวกลับยิ่งอึดอัด เหมือนอากาศในห้องหนักขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นอับชื้นแบบเดียวกับที่ได้กลิ่นจากโถงบันไดในวันแรก เริ่มลอยชัดเจนขึ้นทุกวินาที แล้วเสียงครืด ครืด ก็กลับมาดังอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่จากดาดฟ้าหรือจากระเบียง แต่มาจากมุมมืดในห้องเขาเอง เสียงเหมือนขาเก้าอี้ลากผ่านพื้นไม้ช้าๆ และหยุดลงตรงมุมใกล้ปลายเตียง หัวใจคุณบาสเต้นถี่รัว เขาตัดสินใจพุ่งไปที่ประตูห้อง ลากกระเป๋าใบเล็กติดมือออกมาโดยไม่เหลียวหลัง วิ่งลงบันไดไปจนถึงชั้นล่าง ก่อนจะพุ่งออกสู่ถนนกลางสายฝน เขายืนหอบหายใจอยู่ตรงฟุตบาทฝั่งตรงข้าม หันกลับไปมองตึกนั้นอีกครั้ง บนดาดฟ้าที่มืดมิด เขามองเห็นเงาของเก้าอี้หลายตัวเรียงกันเป็นแถว เหมือนมีใครบางคนนั่งอยู่บนนั้น แต่ไม่ขยับแม้แต่น้อย ลมแรงพัดผ่านจนไฟนีออนหน้าประตูเหล็กกระพริบติดติดดับดับๆ และในจังหวะที่ไฟติด เขาเห็นเงาพวกนั้นค่อยๆหันหน้ามาทางเขาพร้อมกัน ก่อนที่ไฟจะดับลงและทุกอย่างเงียบสนิท คุณบาสไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกเลย และจนถึงทุกวันนี้ เขายังไม่กล้านั่งเก้าอี้ไม้ตัวไหนในยามค่ำคืน
คืนนี้ ถ้าคุณได้ยินเสียงลากเก้าอี้จากที่ที่ไม่ควรมีใครอยู่ ลองมองให้ดีว่ามีใครกำลังนั่งอยู่หรือเปล่า ท่านผู้ฟังครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกความมืดของ Dark Night แล้วพบกันในคืนหน้า ถ้าคุณยังอยากฟัง